ข้าพเจ้า
ในทุกวิชาความรู้ก็ดี
ในทุกวิชาความรู้ก็ดี
บุคคลทั้งหลายทั่วไป
บุคคลทั้งหลายทั่วไป
ที่เคยให้ความอนุเคราะห์
ที่เคยให้ความอนุเคราะห์
สงเคราะห์
สงเคราะห์
อุปถัมภ์ค้ำชู
อุปถัมภ์ค้ำชู
เลี้ยงดูรักษาก็ดี
เลี้ยงดูรักษาก็ดี
อีกทั้งศัตรูหมู่มาร
อีกทั้งศัตรูหมู่มาร
ผู้จองผลาญพยาบาท
ผู้จองผลาญพยาบาท
ผู้อาฆาตจองเวร
ผู้อาฆาตจองเวร
อีกทั้งสัตว์ทั้งหลาย
อีกทั้งสัตว์ทั้งหลาย
ที่เคยให้คุณ
ที่เคยให้คุณ
อุดหนุนเป็นอาหาร
อุดหนุนเป็นอาหาร
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
โปรดประทานอภัยโทษ
โปรดประทานอภัยโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ละเว้นโทษ
ละเว้นโทษ
งดและหยุดโทษ
งดและหยุดโทษ
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
เวลานี้
เวลานี้
ในชาตินี้เป็นต้นไป
ในชาตินี้เป็นต้นไป
ถ้าในอดีตชาติก็ดี
ถ้าในอดีตชาติก็ดี
ปัจจุบันชาติก็ดี
ปัจจุบันชาติก็ดี
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้เคยติดสินบน
ได้เคยติดสินบน
ต่อมนุษย์
ต่อมนุษย์
หรือเทพองค์ใด
หรือเทพองค์ใด
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถอนการติดสินบนนั้น
ขอถอนการติดสินบนนั้น
ถ้าข้าพเจ้าเคยสาปแช่งสาบาน
ถ้าข้าพเจ้าเคยสาปแช่งสาบาน
ผูกจิตวิญญาณ
ผูกจิตวิญญาณ
ด้วยมนต์ดำคุณไสย
ด้วยมนต์ดำคุณไสย
ต่อจิตวิญญาณใดก็ตาม
ต่อจิตวิญญาณใดก็ตาม
ข้าพเจ้าขอถอน
ข้าพเจ้าขอถอน
การสาปแช่งนั้นๆ
การสาปแช่งนั้นๆ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ไม่ขอเป็นศัตรู
ไม่ขอเป็นศัตรู
กับจิตวิญญาณดวงใดอีกต่อไป
กับจิตวิญญาณดวงใดอีกต่อไป
และขอให้จิตวิญญาณทั้งหลาย
และขอให้จิตวิญญาณทั้งหลาย
อย่าได้เป็นอุปสรรคขัดขวาง
อย่าได้เป็นอุปสรรคขัดขวาง
ในการสร้างบารมี
ในการสร้างบารมี
ของข้าพเจ้าเลยด้วยเทอญ
ของข้าพเจ้าเลยด้วยเทอญ